วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวสุนิสาผิวนวล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ดำเนินการสุ่มตรวจสารเสพติดในปัสสาวะ ของข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ของสำนักงานจำนวน ยี่สิบสอง คน ตามมาตรการเฝ้าระวัง ควบคุม สอดส่อง ดูแลพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ผลการตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติด และผู้เข้ารับการตรวจทุกคนไม่มีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ยี่สิบหก มิถุนายน เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสังคม เรามารวมพลังป้องกันยาเสพติดด้วยกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี